าน ตำถาดจ้ะ ตำกุ้งสด มีผัก ไข่เหลือลูกจ้ะ โกเจ็ด อันบักบวบลวกจ้ะ เขากินอยู่บ้านเราออกมาอยู่ข้างนอกจ้ะ สวัสดีครับหรือยัง อากาศดีๆ จักสิเฮ็ดหยังกินก็เปิดมาเบิ่งจ้ะ กินบ่นี่ ใส่ สวัสดีค่ะ <laughs> กินข้าวนอกบ้าน <laughs> นอกระเบียงบ้าน ตำถาดจ้ะ ตำกุ้งสด มีผัก ไข่เหลือลูกจ้ะ โกเจ็ด โกเจ็ด อันบักบวบลวกจ้ะ ผัก นี่ละ แล้วก็ดื่มข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบ มาเด้อกินนำกันเด้อ มาเด้อกินข้าวนอกบ้านทางอิตาลี เยอรมัน อิงแลนด์ ฝรั่งเศส โอ้ย ทุกประเทศแหละ มีหมู่อยู่ทุกประเทศทั่วโลกจ้ะ มาเด้อกินนำกันเด้อ ผู้ใดซีเรียสก็เปิดขึ้นมาแล้วก็จะเห็น แจ้งมาเด้อ ชิงชิง กินเลยจ้ะ ที่มึงดู กุ้ง แซ่บจ้ะ บักบวบค่ะ แดดดีดี เดี๋ยวขอปิดติ๊บข้าว ลมพัด เดี๋ยวกินอิ่มข้าวอิ่มสิพาลูกออกไปเล่นข้างนอกจ้ะ สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมามังพาออกไปเล่นข้างนอกเอาแพงมาจูเบดกแล้วก็
โอเค
วนแม่แต่เศร้า แดดแบบบ่มีลมเลยมื้อนี้ คัก
Fondant, fondant. Fondant, fondant.
ลวกเอาจะไปหนึ่งลวก2 นาที
Fondant, fondant. Fondant, fondant. Maman,
ครับ
ça c'est une raquette comme la même.
อากาศดีแห้งจ้ะ ไปแต่นอนอาบแดดดีขึ้นอย่างเนี่ย ไปใส่แล้วเห็นอันนึงอันแนวงาม เห็นอันนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอด ผัก <laughs> จำเป็นต้องกินจ้ะ
Pyramide.
มันเผ็ดนะ
Quoi? Quoi?
มันเผ็ดลูกเอ้า
C'est ça?
ครับกินรส กินเผ็ดๆเลยจงคนเก่ง เผ็ดบ่แซ่บบ่
เผ็ดครับ
แซ่บก็กิน เพิ่นกินเลยแต่เพิ่นกินข้าวผัด ให้ผัดข้าวให้เพิ่นกิน กวนแม่ซื่อๆน่ะ มาเด้อพี่มาร์ติน สบายพี่ผ้า พี่อ่อนและเหมียว หอมเบิดทุกคนเลยจ้ะ เพิ่งอยู่อิตาลีเยอรมันอิงแลนด์ อากาศดีๆจักสิเฮ็ดหยังกินก็เปิดมาเบิ่ง ทำใจได้แล้วจ้ะ อาทิตย์บางยาทำใจยังไม่ได้ มันเผ็ดได้ลูกมามั่งเช็ดให้ก่อน มามั่งเช็ดก่อนนะมันเผ็ด เช็ดก่อน มันเผ็ดนะเอ้า
De l'eau?
ครับ
C'est de l'eau avec.
มันสิห้องตายไว้ๆเขาซะ <laughs> กินบักพี่ จอมกวน พอได้หัวขวนน้ำเพิ่นอยู่ บ่ปิดไว้ก็ ข้าวแห้ง อากาศดีแฮง ทำใจได้แล้วจ้ะเดี๋ยวนี้ ทำใจได้แล้ว ให้อยู่ก็อยู่ อยู่จนโรคภัยเซาพู้นล่ะจั่งสิได้กลับเมืองไทย ทำใจแล้ว ทำใจแล้วก็เผื่อใจกับทุกเรื่อง ทำไงได้เนาะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเราก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น พากันตื่นสวยจ้าสองแม่ลูกเกือบเที่ยง <laughs> กับว่าเที่ยงดอก10 โมง ตื่นสวย10 โมงเช้า พอดีกินข้าวบ่าย 2เอ้ามันคือเงียบแท้ จุเล่
Quoi?
อ่า
Ça y est? Quoi?
ยังไม่อิ่มแป๊บนึง <laughs> จอกให้แม่กินข้าวอิ่มแต่ลงไปเล่น
Attachez-moi, non, attachez-moi, non, attachez-moi. Oh, t'as mangé ton fleur, oh là là, il est tout gentil.
มึงแบบกินยังไง ไข่ <laughs> ส่งแม่ลูก เพิ่นบ่มักกินไข่ขาวจักเพิ่นเป็นหยังจ้ะ อันนี้กำพร้าพ่อ อันนี้กำพร้าผัว คือสองแม่ลูก คือเบิดละจ้ะ คือเบิดละ ค่อยเล่มไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ค่อยเล่มกินบรรยากาศฮ้อนๆอยู่หน้าระเบียงออกไปไสบ่ได้เด้ เล่มไปเรื่อยๆจนหมดนี่แหละจ้ะ บอกตรงๆว่าไม่เคยทิ้งของ <laughs> ให้มันอ้วนไปโลด ทำใจได้แล้วจ้ะกับสภาพ ที่เป็นอยู่ อัดเข้าไปข้าวเหนียว ลมบ่อยๆดีขนาดเลย อู้เห็นตอนปลาแดกอีกแล้ว ยัวๆ
ครับ นี่คือมีบอก จะไปมีคนบินบอไป สาวไป ไปบริษัท เดี๋ยวไปมา ครับ ฉันเป็น
เล่มจนเบิดนี่นะจ๊ะ เล่มไปเล่มมาเผื่อๆบ่อิ่ม ไปหาเลาะกินอีกเสยได้
Maman?
หืม ฮะ บอกลาก่อน
สวัสดีครับ
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้จุเลิกกับมามองด้วยนะครับ
ให้จุลตัวเองกับมามองครับ
<laughs> บอกว่าถือ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Ça y est, t'as déjà mangé?
ไว้ยันได้อิ่มมามั่งเล่มซะก่อน